สวัสดีเพื่อนๆนะ วันนี้เดี๋ยวพาไปเก็บรังนกใน โหมด Operation นะ อยู่ในแผนที่ Zero Dam นะ จุดสีแดงก็จะเป็นส่วนของ แผนที่จุด drop รังนกนะ แต่ก่อนนะ เดี๋ยวนี้มีการสุ่มใหม่เพิ่มเข้ามาคือเป็นจุดสีน้ำเงินนะ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมวิ่งหากันตามจุดนะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
Here,
นะอยู่ หลังเมเจอร์
might be something you need.
นะจุดแรก นะ จุด2ก็อยู่ข้างซีเมนต์นะไซต์ก่อสร้างนะ ทุกคน อย่า ลืมมาเก็บไข่เพื่อไปสุ่ม
Come this way.
skin ปืนของโกโกดัสนะทุกคน เปิดไข่จำนวน ร้อย 10ประมาณ10ครั้งนะ จะได้ไข่สีทองนะเพื่อนๆ เนี่ย แล้วก็นอกนั้นก็ยังจะมีโอกาสสุ่มได้ไข่โพนี่ที่เป็นสีม่วงๆสีรุ้งๆนะเพื่อนๆ นี่เป็น skin ที่ผมเปิดได้นะของโกโกดัสเท่ไปเลย อย่าลืมมาเล่นโหมด Operation กันนะ
え。